พี่น้องครับเป็นอะไรหัวมัน <laughs> โสมแดง
มันใหญ่
สุดยอดบ่
โอ้ยอย่างไร
นี่ล่ะสีดสามเทือ
ไป
<laughs> สีดสามเทือนี่แหละครับนี่แหละ ทั้งแซทอนทั้งสีด เป็นได้หัวมัน คักบ่หัวนี่ล่ะหัวมันโสมแดง <laughs> สุดยอดเอาไว้ดีหรอได้พี่น้อง
เขาว่า
พี่น้องเอ้ยกันไผบ่ท่านได้อันฉีดก็มาเอาไปฉีดเด้อโสมแดงอะมิโน บริษัทพอดีนาเฮดเวิร์ด
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเลย
เดี๋ยว <laughs> สุดยอดนะพี่น้อง หัวมันรุ่นนี่รุ่นขาตุ้ยผมรถไม่ธรรมดาเนี่ย อันไผ บ่ร้องกับบ่รู้เด้อสิบอกให้นี่ล่ะโสมแดง ของเพิ่นนี่สุดยอดอีหลี ผมแซ่ทอนสีด สามเทือ แล้วก็ เอา ผสมกับ อะมิโน แล้วพี่น้องสุดยอดอีหลีมันบ่ทันฮอดปีนะครับมัน10 เดือนนึงเนี่ย ที่ละมัน10 เดือน สุดยอดอีหลีเด้เบิ่งหัวเอาโลด เกิดมาก็บ่เคยพ่อเคยเห็นผมนี่ละ ครั้งแรกในชีวิตปลูกมันได้ ไร่หนึ่งผมคิดว่า บ่อยู่ดอก10 ตันก็รุ่นนี่ล่ะ10 ตันแท้ๆอ้าว อันไปสนใจ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาติดต่อครับ พ่อใหญ่สมเพียรแสนนรงค์นี่ล่ะ ปลูกมันหัวใหญ่ สุดยอดรวยก็รวยวันนี้ล่ะพี่น้อง เอาสนใจติดต่อมาเด้อ 0933813313 เบอร์โทรก็ได้ บ่แพงดอกครับพี่น้องมาฮอดพันดอกชุดหนึ่งก็ได้ ประมาณ880 บาทนี่ล่ะพี่น้อง
900 900 900
เอา สนใจโทรมาเด้อ ไผบ่ทันลองก็ลองเบิ่งคันจากร่ำจากรวยก็ ปลูกมันหัวใหญ่แล้วก็ ใส่สวมแดงคือผมนี่แหละครับพี่น้องเอามีแค่นี้แหละครับ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี เย้